ใกใสเโอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ของผมอา้าที่จะเจอทุกคนเป็นไงเวบเขียวของเรานีไม่ใช่เบเขียวเรียงสีมาใหม่นะครับปี2021 ในการสีน,นะครับผมถังมาอย่างเห็นแสงเดือนเจริญจน,นแสงอะไรนะี่แหละเออเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับว่าทุ่สีสนิทไหมคประกบอบยากอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นสุดสีเทียมนะครับเออแต่ก็มันก็ไม่สนิทเท่าไหร่นะครับนี่นะเออ ก็ได้อยู่นะครับทรงเป็นไงบ้างนี่นะครับทุกคนท่ออ้วนนะครับเรือสูงไใ้ไหมน้าสูงไปนิดนึงว่ะโอเคนะครับนี่เป็นไงบ้างอ้ามยุ่นนะครับเ okay, รือโอเคนะทุกคนตั้งชื่อให้ผมหน่อยคันนี้หนิชื่ออะไรดี ถ้าชื่อไหนถูกใจผมส่งสติ๊กเกอร์ฟรีเลยเออตั้งมานะครับตั้งชื่อไหให้หน่อยก็ร,รีวิวเลยไหมเออยังไม่รีรวิวน,นะครับเดียรอรอเบาอก,กันรอเบาอก,กันกออ็ไม่สนิทเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ได้ยูลูกหลังก็เป็นของอ้นทีนิดนะครับยอดก็ล้อแดงฟาก่ขอน เต็มเครื่องเดี๋ยวยังไม่ทำนะครับเดี๋ยวค่อยทำนะครับมดูกใกล้ๆครับ้ี่นะครับไดูไนี่ครับมาดูท่อของเราเืออสุดเกินถ้าสั่นตัวคว้าไปด้วยไไนะครับผมให้น้องผมถือครับท่ทอ คครับทุกนตั้งชื่อมาให้ผมหน่อยนะครับากได้ชื่อมากตอนนี้เดอเดี๋ยวรอเบาะมาผมรีวิวให้ดูตั้งชื่อให้หน่อยนะครับเออส่งสติกเกอร์ให้ฟรีเลยหนึ่งแผ่นนะมาดูงานทุกชีใกล้ๆก,กันนะครับไม่โฟกัสวะ สนิทอยู่ที่ว่าประกอบโคตรยากเลยที่ไม่สนิทก็จะมีตรงนี้นะครับนิดนึงคือ,อบางคนน่ากดนะครับทำยังไงเพื่อใครสงสัยนะครับนี่นะเรือเจาะเลยอย่าไปเสียดายมันนะครับนี่เป็นไงโคตรได้เลยโอเคนะครับ ร้านเขาก็แถมเสื้อให้ผมด้วยนี่มาดูมาดูาดครับมาดูนะครับซุเประดันะครับทุกคนเสื้อซุเปรแดกนันี่ร้านแสงเดือนนะครับผมจิ้งเฟซเขาไว้ให้ด้วยคลิปนี้นะครับก็คบเพีจงเท่านี้นครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติกดตามให้ด้วยครับสำหรับว <Yeah. S 3> ันนี้ก็สวัสดีครับ This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough.